ทีมผู้บริหาร ท่านนายก ทุกพื้นที่ของอำเภอดอยสะเก็ดของเรา ซึ่งวันนี้ครับก็ถือโอกาส ในวันปีใหม่เมืองของเรา ซึ่งที่เรารู้กันว่าวันนี้ จะมีการคารวะดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ นะโดยเฉพาะอย่างที่เรารู้กันว่าท่านสจ.เอิร์ท ถือโอกาสวันนี้ครับเราจะต้องได้มาคารวะดำหัว ซึ่งสจ.เอิร์ทบอกว่าผมก็ยังหนุ่มยังน้อยอยู่นะบ่อยากที่ยังไปมาดำหัวเตื้อนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วย ภาวะนะ การเป็นผู้นำในท้องถิ่นของเรานะครับท่านก็ด้วยความเคารพนับถือนะบ้านวันนี้ถือโอกาส ทางด้านผู้บริหารทีมงานท้องถิ่นของเราได้ถือโอกาสมาคารวะดำหัวทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ ทางด้านท่านหมอเซอร์ทางด้านท่านนายกที่ได้เป็นตัวแทนในวันนี้ครับแล้วก็พร้อมทั้ง คุณพ่อหลายๆคนครับที่ได้เข้ามาร่วม ในการดำหัวสะเก้าดำหัวปีใหม่ในวันนี้ครับก็บ้านของผม ก็คือในนามครับท้องถิ่นของเรา ก็ถือโอกาสว่าจะต้องอำนวยพรให้กับทางด้าน ท่าน หมอเซอร์พร้อมกับครอบครัวทางด้านหมอ แล้วก็ทางด้านท่านสจ.เอิร์ท ขอให้ท่านนั้นมีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นที่พึ่งของพี่น้องชาวบ้านตลอดไป พร้อมกับท่านนายกหลายๆท้องที่ครับท้องถิ่นของเราที่นี่ครับที่ได้ มาดำหัว สวัสดีปีใหม่ เนื่องในวันปีใหม่เมืองวันนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์เป็นที่พึ่งของพี่น้องชาวบ้านครับต่อไปในการที่การทำงานครับเพื่อกับท้องถิ่นของเราเพื่อมีความเจริญต่อไปครับผม
กราบสวัสดีทุกท่านนะเป็นเกียรติ ดำหัว คน นะครับที่ผมเคารพนับถือนะครับรวมถึง พ่อ นะครับพ่อบังเกิดเกล้าของผม ได้มีการสักการะดำหัว หลายๆท่านวันนี้ตั้งใจจะมาดำหัวผมนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนว่ามันมีทางเนาะโดยเฉพาะลุงของผมนะครับ ลุงมงคลชัยวุฒินะครับจะดำตั้งแต่ปีแล้วล่ะก็ตึงตันความที่เราเป็นคนเมืองเนาะผมขออนุญาตบอกกล่าวไว้ก่อนว่า ตำแหน่งสจ.เนี่ย มันเป็นเพียงแค่หัวโขนนะครับสุดท้ายแล้วเราคนบ้านเดียวกันเนี่ย ผมนับถือในความเป็นอาวุโส มากกว่านะครับผมถือว่าผมเป็นผู้น้อยกระดำหัวในผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราผมถือว่าทุกท่านที่มาวันนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือ นะครับเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ ฮักกันแปลงกันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหมู่เฮาฮักกันแล้วก็ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ต่อไป ถึงแม้ว่าแห่ง2 ปีไปหน้าในวาระของผมเนี่ยผมก็ขออนุญาตพูดตามตรงว่า ผมก็ยังบ่ฮู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่า แหม 2 ปี๋ไปหน้า ผมจะพร้อมตี้จะทำงานหื้อบ้านเฮาหื้อเต็มศักยภาพนะครับ วาระดีๆ ขึ้นปี๋ใหม่นะครับ ขออำนวยอวยชัยหื้อหมู่เฮามีสุขภาพแข็งแรง เป็นกำลังนะครับ เป็นกำลังของครอบครัว เป็นกำลังของหมู่บ้าน เป็นกำลังของดอยสะเก็ดเฮานะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับพี่น้องท้องที่ท้องถิ่น พี่น้องชาวบ้านที่ฮักนับถือคุณหมอเสริฐและท่าน สจ.เอิร์ท ทุกคน สจ.บ้านเฮา นั่นคือ สจ.ในดวงใจของเฮาคือ สจ.เอิร์ท ด้วยความเกรงใจ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ด้วยความที่ฮู้เหนือฮู้ใต้ สจ.ปฏิบัติตัวนี้ถือว่าถูกต้องดีละ และโดยเฉพาะแต่ว่าไปร่วมงานพี่น้อง อสม. รดน้ำดำหัวของตำบลเชิงดอย ท่าน สจ.ก็ได้ ผมถือว่าเก่งในความเป็นนักการเมือง
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ